คลิปนี้ก็จะเป็นบทที่ เก้า นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของแท็ก เกี่ยวกับการจัดการนะฮะจัดการรูปแบบข้อความนะฮะอย่างเช่นตัวหนาตัวเอียงขีดเส้นใต้อะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูตัวอย่างกันเลยดีกว่านะครับ นี่นะฮะนี่เป็น รูปแบบตัวอักษรโดยปกตินะครับ พอเราใส่แท็ก B เข้าไป มันก็จะเป็นอย่างนี้ ใส่แท็ก strong เข้าไป มันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ใส่แท็ก I เข้าไปก็จะเป็นตัวเอียง em เข้าไปก็จะเป็นตัวเอียงนะฮะ แท็ก U นี่ฮะ แท็ก U นะฮะ มันก็จะเป็นการขีดเส้นใต้นะครับ ใส่แท็ก mark นะฮะ mark นะฮะ มันก็จะเป็นการเน้นนะฮะ หรือไฮไลท์ประโยคนั้นนะฮะ small ก็คือมันจะทำให้ข้อความนะฮะ ที่เราต้องการเนี้ยเล็กลงนะเล็กลงอาจจะไม่มาก อันนี้คือปกตินะครับ แล้วนี่คือเล็กลงนะฮะทุกท่านลองเปรียบเทียบกันดูนะฮะ หรือจะเป็นต้องการที่จะให้มีขีดขีดกลางนะครับขีดกลางในตัวนี้ เราจะเห็นกันบ้างพอสมควรเลยในกรณีที่ การขายสินค้านะฮะการขายสินค้าราคาเก่าไม่ใช้แล้วมาใช้ราคาใหม่ในการลดเปอร์เซ็นต์อะไรต่างๆอย่างนี้จากร้อยหรือห้าสิบบาทอะไรอย่างนี้นะฮะก็จะใช้ในในในแท็กตัวนี้ นะ หรือเราต้องการที่จะให้มาเป็น ตัวนี้ฮะใส่ sub ตัวนี้นะ sub ตัวนี้นะ sub นะครับ ก็จะเป็นตัวห้อยนะตัวห้อย อย่างเช่นการเราจะเขียนสูตรอะไรนะฮะ ซี โอ ทู อย่างเงี้ยคำว่า to ก็จะเป็นตัวห้อยลงมาใช่ไหมฮะ จัดรูปแบบก็คือตัวยกนะฮะอย่างเช่นเราต้องการให้เป็นอะไรล่ะ เลขยกกำลังอ่ะสมมตินะฮะ สองยกกำลังสิบอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วเราก็จะใช้ตัวนี้เข้าไป นะฮะฉะนั้น แท็กเหล่านี้มันจะวนเวียนนะฮะวนเวียนแล้วก็ ให้เราได้ใช้งานอยู่บ้างพอสมควรเลยนะฮะที่ใช้มากๆเลยก็คือตัว B นะครับก็คือตัวหนาตัวเอียงแล้วก็ การขีดเส้นใต้อย่างนี้ใช้บ่อยมากที่สุดเลยนะฮะตัวอื่นก็จะมีบ้างนะฮะถ้าเผื่อเราจะ มาเขียนหรือมาพิมพ์ข้อความที่เป็นงาน งานวิชาการบางอย่างถูกไหมฮะ คราวนี้สิ่งที่ผมอยากจะเพิ่มเติมนะฮะ การใช้ก็คงจะไม่ไม่มีอะไรยากใช่ไหมครับผมนั่นก็คือว่า นะฮะ เปิดตัวนี้แล้วก็ปิดตัวนี้นะฮะ ครอบไปครอบไป ประโยคที่เราต้องการนะฮะ อย่าลืมนะกันนะแล้วกันนะฮะว่าว่าเปิดแล้วต้องปิดด้วยนะครับ นะฮะเปิด B ก็ต้องปิด B นะครับ เปิด strong ก็ต้องปิด strong นะฮะ แล้วก็ถ้าเผื่ออ่ะผมย้ำตรงนี้นิดหนึ่งนะว่าถ้าเผื่อสมมติละฮะสมมติ ตัวอย่างนะตัวอย่างผมต้องการ ผมต้องการที่จะให้ คำว่าอ่านี่นะ เป็นทริคอย่างหนึ่งนะ ถ้าเผื่อเราต้องการที่จะใช้แท็ก สองสามตัวไพ่เข้าเข้าไปเนี่ยนะ เราจะเขียนยังไงดี ต้องการให้เป็นตัวหนานะฮะ ก็คือเปิด B แล้วก็ปิด B ถูกไหมครับ ประมาณนี้ถูกไหมฮะ อ่ะผมพิมพ์ให้ดูก่อนนะฮะ ไปอย่างช้าๆนะครับ ร้องรำทำคอมอ่ะผมเดี๋ยวใส่เบรกก่อน ใส่เบรกสักหน่อยนะ ให้เห็นชัดหน่อย คำว่าร้องรำทำคอมนี่จะเป็นตัวหนาแล้วใช่ไหมแล้วถ้าเผื่อสมมติผมต้องการให้เป็นตัวเอียงด้วยล่ะฮะ คุณจะใส่ยังไงฮะ ถ้าเผื่อเป็นตัวเอียงด้วย เราใช้ตัวไหนครับ ใช้ตัว I ถูกไหมฮะ อ่า สมมติผมใส่ I เข้าไปนะฮะ ใส่ I ตัวนี้ แล้วคราวนี้คำถามกันนะคำถามเพื่อนๆนะ ถ้าผมปิดผมจะปิดจากตรงไหนครับ ปิดตรงนี้นะฮะ หน้าตัว B หรือจะปิดด้วยตัวนี้ นั่นก็คือว่าเราควรจะปิดตัวนี้ ถูกไหมครับ เพื่อให้เห็นว่าการครอบเนี่ยครอบจากข้างนอกแล้วก็เข้ามา หรือถ้าเผื่อสมมติผมต้องการให้มันเป็นอะไรนะฮะ ขีดเส้นใต้ด้วยนะ underline เนี่ยอยู่ underline ขีดเส้นใต้ด้วย ถ้าเผื่อผมใส่ตรงนี้ ใส่ U ตรงนี้ เวลาผมปิดผมควรจะปิดตรงไหนครับ ปิดตรงนี้ ปิดตรงนี้ หรือปิดตรงนี้ดีฮะ นั่นก็คือว่าผมควรจะปิดตรงนี้ ถูกไหมฮะ ปิดจากนอกเข้ามา ลองไปวิวกันดูนะ มันก็จะเป็นตามนี้ แต่ถ้าเผื่อสมมติว่าสมมติอ่ะถ้าเผื่อสมมติว่าปิดผิดล่ะ ผมไม่ได้ปิดตรงนี้นะ แต่ถ้าไม่ปิดตรงนี้ เพื่อนๆคิดว่ายังไงครับ มันทำงานนะฮะ อย่างที่เราได้รู้จักธรรมชาติของมันแล้วก็คือว่า HTML มันไม่ใช่โปรแกรมนะครับ มันเป็นเพียงแค่สคริปต์ในการจัดหน้าเอกสารเว็บเพจเท่านั้นเอง ฉะนั้นมันไม่ error ใดๆเลย คือขอให้ปิดมาแล้วกัน ประมาณนั้นนะฮะ หรืออ่ะผมย้ายตัวนี้นะ ผมจะปิด i ผมจะปิด i ให้ให้มาให้มาอยู่นอกนี่สุดเลยนะฮะ มันก็ไม่มีผลอะไรฮะ ไม่มีผลอะไรเลย นั่นก็คือมันขอให้ปิดไง แต่แนะนำแล้วผมไม่แนะนำให้ใช้งานสเปะสปะนะ ให้ให้ให้ดูจัดระเบียบนะฮะ เผื่อใครมาเห็นโค้ดเราเนี่ยเขาก็จะได้รู้ว่าเออเรามันมีหลักการในการเขียน HTML ถูกไหมครับนะฉะนั้นนะฮะทุกท่านนะครับที่ที่กำลังเริ่มศึกษา HTML หรือนักเรียนนักศึกษาแล้วนะฮะการเรียงโค้ดการจัดโค้ดให้ดูสวยงามอ่านง่าย เป็นอีกส่วนหนึ่งที่มันจะเป็นการบ่งบอกถึงการก้าวหน้าในการเขียนโปรแกรมของเรา ผมอยากให้เคร่งครัดตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็จะต้องปิดซะให้มันถูกต้องครับ I มันอยู่ในสุดนะฮะก็ให้มันจับคู่กันอยู่ในสุดนะ B นะครับถัดมาก็คือ B ก็ให้มัน B มันอยู่ตรงนี้ แล้วก็อยู่มันก็จะเป็นประมาณนี้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับผมขออนุญาตเพิ่มเติมตรงนี้นิดหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องความแตกต่างนะฮะข้อแตกต่างของแท็ก B กับแท็ก strong นะแล้วก็แท็ก I กับแท็ก em ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วเมื่อเราดูในการแสดงผลนะครับมามาทำงานอย่างไรเนี่ยแทบจะไม่เห็นข้อแตกต่างเลยนะฮะสำหรับแท็ก B กับแท็ก strong หรือจะเป็นแท็ก I กับแท็ก em นะครับ ผู้ดูเองเวลาเข้าชมจากในเว็บเพจของเรานะครับ สิ่งเหล่านี้จะไม่เห็นความแตกต่างกันแล้วแต่ความแตกต่างกันเนี่ยมันจะไปอยู่ในส่วนลึกนะฮะนั่นก็คือเขาวางไว้อย่างนี้ว่าแท็ก B ก็คือทำให้สะดุดทั่วๆไปนะฮะสะดุดตาทั่วๆไปไม่มีอะไรนะฮะแท็ก B กับแท็ก I นะฮะมองเห็นด้วยจากเว็บเพจเนี่ยเหมือนกันนะฮะไม่มีอะไรเลย แต่ในปัจจุบันนี้นะครับเราจะมีโปรแกรมตัวอื่นๆนะครับในการที่จะมาช่วยเหลือในการทำงานของเรามากขึ้นอย่างเช่น โปรแกรมอ่านออกเสียงผมยกตัวอย่างนะฮะโปรแกรมอ่านออกเสียงเนี่ยโปรแกรมอ่านออกเสียงเองเนี่ยมันก็ไม่รู้หรอกว่าตัวหนาที่เห็นอยู่เนี่ยมันเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรผมยกตัวอย่างอย่างนี้นะฮะให้ให้ให้เห็นเด่นชัดขึ้นมาก็คือว่าผมมีข้อความสั้นๆอยู่ข้อความหนึ่งนะครับเครื่องดื่มชูกำลังนะฮะประโยชน์คือกระตุ้นให้เราตื่นตัวไม่ง่วงแต่ข้อเสียคือห้ามดื่มเกินวันละสองขวดประมาณนี้นะฮะผมใส่แท็กข้อไปหน่อยนะเป็นอย่างนี้นะฮะสมมติผมต้องการเน้นย้ำตรงนี้ประโยชน์ข้อเสียมันก็จะเป็นตัวหนาสองคำนี้นะครับ ซึ่งมองดูจากตรงนี้แล้วเนี่ยมันไม่มีข้อแตกแตกต่างอะไรกันเลย แต่ในความความหมายเชิงลึกแล้วนะครับที่จะให้โปรแกรมอื่นๆเนี่ยเอาไปใช้งานได้ มันจะเห็นข้อแตกต่างกันเลยก็คือว่า ประโยชน์เนี่ยเราเน้นเป็นตัวหนา แต่ข้อเสียเนี่ยต้องการที่จะเน้นข้อความว่าข้อเสียอันนี้มันสำคัญกว่า ฉะนั้นตัวเนี้ยเขาจะเปลี่ยนเป็นใช้คำว่า strong Refresh นะฮะ เรามองจากตรงนี้เนี่ยก็ไม่เห็นข้อแตกต่างนะฮะแต่โปรแกรมในการอ่านอ่านออกเสียงเนี่ยนะฮะ มันจะรู้ได้ทันทีเลยว่าความสำคัญของสองตัวนี้มันแตกต่างกัน ก็คือตัวเนี้ย เป็นตัวหนาปกติ แต่ตัวนี้เป็น มี ความหมายในเรื่องที่ว่าเนื้อหาเน้นข้อความ ตรงนี้มากกว่า มันจะเห็นข้อแตกต่างกันตรงนั้น ฉะนั้นโปรแกรม utility นะฮะ อย่างที่ว่าไว้เนี่ยที่อ่านออกเสียงเนี่ย เขาก็สามารถที่จะไปเน้นคำหรือว่าไป เอาไปใช้งานประโยชน์อื่นๆได้นะครับ รวมถึงแท็ก I กับแท็ก em ด้วยเหมือนกัน I นี่ก็คือว่าปกติทั่วๆไป แต่ em นี่ก็คือเน้นเรื่องของความหมายความสำคัญของมัน นะครับนี่คือข้อแตกต่างประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าโดยปกติทั่วๆไปแล้วนะฮะ เราก็อาจจะไม่ต้องซีเรียสก็ได้ว่า เราจะใช้เลือกใช้ B หรือเลือกใช้ strong D นะครับ เราก็ใช้ B ไปก่อน แต่ถ้าเผื่อเมื่อไหร่นะครับ แต่เมื่อไหร่นะ ในเนื้อหาของเราเนี่ยมันมีความหมายที่เราต้องเน้นย้ำเป็นพิเศษเลย อันเนี้ย ท่านก็เลือกใช้คำว่า strong ไปเลยก็ได้ ลักษณะการใช้งานมันก็จะบีเบียดกันประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือเรามาพูดคุยกันในเรื่องของการเรียกว่า text formatting นะฮะ ก็คือการจัดการรูปแบบข้อความนะฮะ ตัวหนาตัวเอียงขีดเส้นใต้อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วพบกันในบทที่ สิบ นะครับ